ข่าวดึกทุกคน แม่ปิยพรทนไม่ไหวเมื่อได้ฟังน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ร้องกลอนลำที่อาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์แต่งให้ครับ
มาแล้วแถวทางไกล ได้ยิน บ่
เอาลำเสกแก๊ส
เก่งเหรอ ละมาบัดนี้ละหนูอิงมาแล้วแถวทางไกล ได้ยินบ่
เออ
ละลูกสาวละอีพ่อ ยังคือทอดพี่น้องคือเขาว่าดังเดิม เรียนเพิ่มเติมมาแล้วลบลายแม
ลบ ถ่ายลง TikTok
วเป็นเสือใหญ่ อันว่าความฝักไฟ มันบ่มีมือสิ้นข้าสินนี่บ่เก่งแข็ง ลาเพชรบาดแพงว่องลา ได้ยืนหยัดนำมา
ได้ได้ได้
เป็นของตอนหันอ่อน แอว
ได้ดูไปแล้วใช่ไหมครับทุกคนสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่ต้องบอกว่าร้องกลอนลำเนี่ยโชว์แม่ปิยพรกันไปเลยครับต้องบอกว่าเป็นแม่พญาประจำสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับยังได้ชื่นชมอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเลยนะครับว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆครับและวันนี้ลูกสาวก็คือโชว์ความสามารถสุดๆครับทุกคนเรียกได้ว่าวันนี้เนี่ยทุกพื้นที่คือเวทีของอุ๋งอิ๋งจริงๆนะครับโชว์ความสามารถให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ในวงเนี่ยได้ดูได้ฟังกันครับทุกคนทั้งวันนี้นะครับได้ร้องให้กับทางด้านเสี่ยนนท์ฟังได้ร้องให้กับทางด้านพี่ปันปันฟังด้วยและอีกหลายๆคนครับที่ได้ฟังเสียงของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะครับว่าน้องเนี่ยเก่งมากๆอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ยังได้พูดถึงอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์ด้วยนะว่ากรรำเนี้ยอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเป็นคนแต่งให้กับน้องครับซึ่งความหมายเนี่ยดีมากๆเลยนะครับเป็นบทกลอนที่ต้องบอกว่าน่าจะเป็นเพลงเปิดตัวน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงในช่วงลำเรื่องหรือเปล่าหรือเป็นช่วงโชว์ของน้องหรือเปล่าอันนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าเขาจะจัดให้น้องแบบไหนนั่นเองครับทุกคนเรียกได้ว่าเป็นเพลงที่เกี่ยวกับตัวน้องโดยตรงเลยแล้วก็มีอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์เนี่ยเป็นคุณครูนั่นเองครับโอ้โหแล้วความหมายดีมากๆครับลบลายแมวแล้วก็ไปลายเสือนะครับทุกคนสำหรับบทกลอนกรรำนี้นะครับอย่างเมื่อวานนี้หลายคนได้ฟังก็คือแบบโอ้โหทุกคนคนยอดวิวของช่องพ่อเอกเนี่ยหลักแสนนะครับแล้วย่าสุภาพเนี่ยก็ได้ฟังด้วยสำหรับกลอนลำที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยได้ร้องเอาไว้ครับทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงอุ๋งอิ๋งเนี่ยมันเสียงคนสมัยก่อนนะทุกคนเหมือนแบบตื่นเช้าขึ้นมาแล้วได้ฟังเสียงหอกระจายข่าวนะครับอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็มีโอกาสได้ไปอ่านคอมเมนต์นะบางคนก็บอกว่าเสียงคล้ายศิลปินในอดีตคนนี้คนนู้นคนนั้นนะครับก็โอ้โหแล้วแต่คนที่ฟังแล้วก็วินิจวิเคราะห์นะครับทุกคนแต่ว่าอุ้มอิ่มว่าเสียงน้องก็เป็นเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนใครนั่นเองตอนนี้คือเสียงอุ๋งอิ๋งคือแบบ สูงก็สูงเพราะมาก ต่ำก็ต่ำเพราะมากครับทุกคน เพราะฉะนั้นแล้วเสียงของน้องเนี่ยมีมิติแล้วก็มีเลเวลมากยิ่งขึ้นนะครับ มีลูกเอื้อนที่ไพเราะแล้วก็มืออาชีพมากยิ่งขึ้น ตั้งแต่ไปเรียนกับอาจารย์บิ๊กภูมิรินทร์นะครับ และวันนี้ครับทุกคนโอ้โหถึงขั้นแม่พญาเนี่ยได้ออกมาชมว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงลำเพาะเนี่ยก็ถือว่าต้องยกนิ้วโป้งให้เลยนะครับทุกคนและอีกหนึ่งสิ่งเลยที่เราได้เห็นอุ๋งอิ๋งเนี่ยอยู่เป็นประจำนั่นก็คือการฝึกฝนตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับ นี่แหละคือสิ่งที่น้องตั้งใจจริงๆ เพื่อแฟนคลับ FC นะครับนั่นก็คือการพัฒนาผลงานตัวเองอยู่ตลอดเวลาทำตัวแบบน้ำไม่เต็มแก้วนั่นเองครับ วันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยจะได้รับบทอะไรในแก้วหน้าม้าครับ ซึ่งเป็นลำเรื่องต่อกรที่จะรำในฤดูกาลหน้านะทุกคน หลายคนก็เชียร์ให้พี่ปันปันใช่ไหมเป็นแก้วหน้าม้าอุ้มอิมก็ว่าเหมาะนะ เมื่อเช้านี้อุ้มอิมนะครับก็ได้มีการเข้าไปดูช่องพี่ปันปันนะ โอ้โห พิมพ์มากันเยอะมากเลยบอกว่าอยากให้พี่ปันปันเป็นแก้วหน้าม้า และอาจจะมีแก้วหน้าม้าในวัยเด็กด้วย ซึ่งอุ๋งอิงอาจจะได้เป็นแก้วหน้าม้าในวัยเด็กหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันนะครับทุกคนว่า อุ๋งอิงเนี่ยจะได้รับบทอะไรเนาะ และวันนี้ครับทุกคนเนาะเป็นวันอีกหนึ่งวันที่น้องได้มารวมตัวแล้วก็ได้มาเจอเหล่าบรรดาสมาชิกในวงครับ วันนี้ก็มีแต่ความสดใสนะครับ มาเจอพ่อการชัย มาเจอเสียนนท์มาเจอพ่อโจครับทุกคนก็มีแต่รอยยิ้มโอ้โหแย่งกันพูดเลย เราก็เลยแบบไม่รู้จะไปดูช่องไหนก่อนนะทุกคนแต่ละช่องคือถ่ายอุ๋งอิงกันเยอะมากกันเลยทีเดียวนะครับนะ และวันนี้ครับทุกคนเราได้เห็นนะครับ ช่องของน้องปันปันจริยาครับทุกคนตอนนี้ก็คือแบบโอ้โหยอด subscribe เนี่ยพุ่งมากๆ ตอนนี้เกือบจะ 100,000 แล้วนะครับทุกคน ขาดอีกไม่กี่หมื่นครับทุกคนก็จะแสนแตกแล้วครับทุกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยหลายคนก็จะพยายามดันช่องน้องนะครับให้ผู้ติดตามครบแสนนะครับทุกคนเพื่อที่จะได้รับโล่เงินนั่นเองครับ และอย่างที่บอกว่าตอนนี้ปันปันเนี่ยโอ้โห อย่างที่บอกว่าเผยความรู้สึกออกมาบ่อยมากๆเลยนะว่าชื่นชอบน้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงมากๆนั่นเองครับเนาะหลังจากนี้อุ๋งอิงเนี่ยก็จะไปถ่ายรายการต่อนั่นเองครับ พรุ่งนี้ก็จะเป็น ทางด้านรายการหมอลำไอดอลเนาะทุกคนเนาะวันที่ 14 นะครับ แล้วก็ อ๋อวันที่ 14 คุยแซบโชว์เลื่อนวันที่ 15 นะครับ น้องไปรายการหมอลำไอดอลวันที่ 16 เนี่ยไลฟ์กาแฟโสมครับทุกคนวันที่ 17 นะครับ กังนำคลินิกก็คือมีการไลฟ์สดนะครับ แล้วก็วันที่ 19 นะครับทำคลิปสีบ้านน้องอุ๋งอิง โอ้โหเรียกได้ว่างานติดมากๆ 19 20 20 เนี่ยรายการตี 10 นะครับทุกคนก็คือแบบ มาบ้านน้องเสร็จ แล้วก็ต้องไปถ่ายรายการตี 10 ต่อนะครับ แล้วก็ไปที่ ไปกราบหลวงปู่ศิลาด้วยนั่นเองครับทุกคนเนาะเป็นคอนเสิร์ตสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ร้านจงเจริญจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับพรุ่งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะพรุ่งนี้หลายคนก็จะมาดักรอน้องที่กรุงเทพมหานครใช่ไหมแล้วก็ที่จังหวัด เขาเรียกว่าอะไรนะที่จังหวัด กาฬสินธุ์หลายคนก็บอกว่าจะไปดักเจออุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยที่วัดศิลาเพราะว่าหลวงปู่ศิลาเนี่ย ยังไม่ได้เจอยังไม่เคยเจอน้องเลยนะครับนะ ที่วัดหลวงปู่ศิลาเนาะทุกคนหลายคนบอกว่าจะไปดักรอน้องที่นั่นนะครับ อันนี้อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็จะมาแจ้งคิวงานกับทุกคนเรื่อยๆเนาะอย่างที่บอกว่าอุ๋งอิ๋งคือแบบโอ้โหนะครับทุกคนอย่างที่บอกว่านี่คือ สิ่งที่น้องได้พักผ่อนเต็มที่แล้วเห็นไหมครับเนี่ยน้องก็จะได้มาลุยงานต่อนะครับทุกคนนี่คือการที่แบบว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะต้องวอร์มเสียงวอร์มร่างกายตัวเองให้แข็งแรงทำไมน้องถึงขยันนะครับเรียนเสร็จต้องมาออกกำลังกายตื่นเช้ามาก็ต้องมาออกกำลังกายครับทุกคนนี่แหละเห็นไหมครับงานเนี่ยคือจ่อคิวรอเพียบเลยนะครับนี่ขนาดบอสโจบอกว่ารับงานน้อยแล้วนะทุกคนนี่คือแบบรับงานน้อยเพื่อลูกสาวนะจริงๆแล้วมีคนติดต่องานเนี่ยมาเยอะกว่านี้บอสโจบอกงั้นนะครับแล้วก็บอสโจเนี่ยก็บอกว่าเลือกรับที่มันเหมาะสมจริงๆแล้วก็เดินทางสะดวกเนาะอุ้มก็คิดว่าอย่างนั้นเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ไม่ได้พักเลย นะครับทุกคนถ้าอย่างนั้นคือไม่ได้พักเลยลูกสาวนะอ่ะสุดยอดมากๆเลยนะครับเนาะแล้วก็วันนี้โอ้โหที่โดมคือ คลิปทุกคนคือแบบถ่ายอุ๋งอิงแข่งกันนะครับทุกคนวันนี้เป็นวันถ่ายอุ๋งอิงแข่งกันนะครับนะช่องลำเพลิน Official เนี่ยนะทุกคน นะโอ้โหยูทูบเบอร์คือแบบ รุมถ่ายน้องหนักมาก ยูทูบเบอร์คือพี่ๆในวงนั่นแหละครับทุกคนนะ ก็มีช่องน้องเบียร์เนาะช่องพี่อ่างเปาช่องพ่อการชัยนะครับ ช่องหลัก ช่องพี่มาเดี่ยว แอดมินไมค์ออมแอมออมแอมมาไหมเนี่ยออมแอมมาแล้ว แม่ปิแม่รุ่งใช่ไหม โอ้โหทุกคนหลายช่องมากๆเลยนะ ก็เป็นบรรยากาศนะครับทุกคน ก็มีแม่พญามีแม่ครูมากัน เพียบกันเลยทีเดียววันนี้ก็โหคึกคักมากวันนี้ช่องหลักคือคึกคักมากครับทุกคนเนาะก็วันนี้ก็ให้ทางช่องหลักไป นะครับทุกคนวันนี้คือโอ้คึกคักจริงๆทั้งช่องเสียนนท์เองก็คือแบบ รู้เลยว่าคิดถึง ลูกสาวมากๆนะครับ อ่ะโอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับแล้วก็วันนี้ขอบคุณคลิปจากทางด้านช่องเสียนนท์ด้วยนะครับคลิปแม่ปิคือโอ้โหชื่นชมอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงหนักมากนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับรักทุกคนครับ